OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี เตรียมเปิดตัวในช่วงวันที่ สี่ เมษายนนี้กับกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกเก้าห้า และการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบเจ็ด วัตต์เลยครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน นอกเหนือจาก OnePlus Nord CE สาม แล้วนะครับ ว่าที่โทรศัพท์มือถือระดับกลางที่ยังมีเบาะแสออกมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้เนี่ยก็คือ ซี อี สาม Lite ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นด้วยเช่นเดียวกัน แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ในต่างประเทศนะครับ ได้บอกว่า OnePlus นั้นเตรียมจะเปิดตัว OnePlus Nord CE สาม Lite ห้า จี ในช่วงวันที่ สี่ เมษายนนะครับ โดยมือถือรุ่นนี้เนี่ยจะได้ชิปเซตที่น่าจะใช้เป็น Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี แบ่งเป็น สอง รุ่นย่อย ตามแรมแล้วก็หน่วยความจำ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรม สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ในส่วนของหน้าจอจะใช้เป็น แอล พี เอส ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดเก้า นิ้วนะครับ Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังตัวหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Android สิบสาม นะครับ ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส สิบสาม ด้วย ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับจากทาง OnePlus เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย